สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอีหลาน้อยของเรานะคะ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะคะ มาพบกับแอนแอนพาม่วน วันนี้แอนครูแอนไม่ได้มาคนเดียวมากับใครนะคะ
วาวาอีกแล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ อยากมาพูดค่ะเกี่ยวกับวันนี้ลูกสาว อุ๋งอิ๋งไปแสดงที่บึงกาฬอ่าที่ไหนทุกคนรู้ไหมคะ นี่เลย ที่บึงกาฬณบริเวณถนนข้าวเม่าริมโขงนะทุกคน อย่าลืมไปให้กำลังใจกันนะคะ สิบสี่ ปีเปิดประตูสู่นครนาคานะคะทุกคน อย่าลืมไปกันเด้อออกพรรษาบึงกาฬม่วนกันหลายๆจ้า ใช่ไหมวาวาอยากพูดอะไรคะ
อยากให้ทุกคนไปใครที่อยู่ใกล้ๆบึงกาฬนะคะ ไปชมและไปให้กำลังใจแต่ใครที่สะดวกไปก็ไปได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ไปกันเยอะๆนะคะ มาส่งกำลังใจให้พี่อุ๋งอิ๋งให้ลูกสาวคนสวยกันเยอะๆนะคะ บรรยากาศเกาะลูกสาวถึงหน้างาน เห็นกันหรือยังคะนี่ครูแอนเห็นแล้วรู้สึกปลาบปลื้มดีใจจังเลยแม่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี มารอรับกันเต็มเลยค่ะนี่เลย
เป็นสาวยุคใหม่หัว้ใจมักเสียงดนตรีเห็นด้านหน้าเวทีแล้วมันอดบ่ได้มักเนานาหันให้ขี้ฝุ่นมันไง
มาแล้วโอ มีรถเฟอร์นิเจอร์ ป้ายแดงแท้สวัสดีครับสวัสดีครับ เชิญจ้า
คือลายสไตล์ของนางฟ้านั้นจีบได้ไม่ผิดฟิลิคสิทธิ์เด้อจ้าโปรไฟล์นางฟ้าเดี๋ยวหมดเวลาทำการ
ติดบอรถไหม
มีโปรโมชั่นแค่ตอนที่อยู่นานบัตรไว้กลับเมื่อบาน เพียงแม่นจนตื่นเจ้าของ ห้าวดองดองยามอยู่หน้าเวทีพอถือไฟแสงสีดูดีมีออร่า
ใจไรได้พออีหล่า
มันหน้ามันโหนกต้องให้สมฉายา นางฟ้าหน้าฮานผู้คนเรียกขานกันมา ขยับเข้ามา
ครั้งแรกนะครับ
นางฟ้าสิพา
มาบึงกาฬนะครับ
ยาว
นี่นี่
อ้าวฮาเนี่ยฟังเสียงยาวฟังเสียงยาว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 ก็ว่ายาวยาวพวกผู้บ้า
ลงรถก็ปังปังหมันหมันกันเลยใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ใช่แล้ว นี่ความน่ารักความเอ็นดู ความเมตตาที่ได้จากแฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนใช่ไหมทุกคน เห็นแล้วก็ปลื้มใจดีใจกับลูกสาวเนาะมาถึงวันนี้ขนาด จากศรีสะเกษไปถึงเมืองกาญห้าร้อยกิโลเลยนะคะ เป็นครั้งแรกที่ลูกสาวได้ไปแสดงที่บึงกาฬเป็นครั้งแรก อย่าลืมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ อย่าลืมไปให้กำลังใจหรือไปส่งกำลังใจหน้าห้างกันเยอะๆเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้นะ อยู่ใกล้สะดวกในการเดินทางอย่าลืม อย่าลืมนะจ้า ไปให้กำลังใจไปม่วนไปฟ้อนไปเบิงความอลังการของสาวน้อยเพชรบ้านแพง มากมายเลยทีเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดไปกะสิบ่ผิดหวังบ่เสียใจกันเลยจ้า มีแต่ความม่วนความปังความอลังการของอ่านักแสดงศิลปินทุกๆท่านเลย ไม่ใช่แค่ลูกสาวอุ๋งอิ๋งนะ ยังมีเซอร์ไพรส์จากพระเอกนางเอก นางเอกอ๋อมแอมพระเอกออฟสุรพล แล้วก็ศิลปินมากมาย แม่สุสายใย อ่าสุนิสาเสียงใส อย่าลืมไปเบิ่งกันหลายๆเด้อ ไปม่วนไปฟ้อนหน้าฮ้านกันหลายๆเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่พอทอด แม่นบอ นี่ครูแอนจะเอาบรรยากาศอีหล่าขึ้นเวทีไป check sound มาให้พ่อพ่อแม่แม่เบิ่งอ่า นี่เลยจ้า
ไปกันต่อกันละกันจ้า อาจารย์นี่ขออนุญาตแนะนำเนื้อแนะนำตัวเป็นทางการกันละกันเด้อจ้าเด้อ เจ้าพี่น้องเจ้า ขอบพระคุณนะคะ ฟอนหวานหวานๆน้ำกันเด้อจ้าเด้อ มือสิบนิ้วรัตนาพรเขาอ่อนไว้แฟนหญิงชายที่มาชมด้วยใจหวังฝากแฟนๆช่วยเชียร์ให้เด่นดังให้สมหวังดังใจตลอดมาขอศรัทธาแฟนจ้าช่วยเชียร์หน่อยหนูยังคอยแรงใจที่ส่งหา รัตนาพร
นี่ผู้ใดเบิ่งแล้วเป็นจั่งใดจ้า เออปลื้มใจแทนเนาะ เอฟ ซี ไปต้อนรับลูกสาวเป็นอย่างดี อ่า ผู้ใดได้เบิ่งคลิปพ่อนนท์เนาะ ไปปูสาดไว้กะแต่หัวค่ำพี่น้อง กะแต่หัวค่ำปูสาดปูเสื่อไว้ ย้านไอ้บ่มีหม้องนั่งแหม แต่ว่าเว้าอีหลีภาคอีสานจ้า ภาคอีสานคือบ้านครูแอนคัก อ่า เวลามีงานหมอลำมาจะพากันเอาสาดไปปูถ่าจองจองจองหม้องนั่ง เพราะว่า อ่า จองปูจองแล้วก็กลับบ้านไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็มาเบิ่งหมอลำก็สิได้หม้องนั่ง ถ้าเราบ่เอาสาดไปปู บ่เอาไปจอง พอกลับมา พอมาเบิ่งหมอลำมันก็สิบ่มีหม้องนั่ง เพราะว่า อ่า หนึ่งปีอาจมีครั้งเดียวเนาะกับบุญงานต่างๆ แต่ละรอบแต่ละปีของภาคอีสาน แต่ละหมู่บ้านแต่ละจังหวัดของเพิ่น อ่า คือบ้านครูแอนคือกัน แต่ละจังหวัดแต่ละหมู่บ้าน อ่า ที่ผ่านมาเนาะที่อีหล่าไปไอ้ ไปงานตะไลลาน อ่า ก็แถวบ้านครูแอนนั่นล่ะ ก็ต้องเอาสาดเอาหยังเอาเสื่อไปปูจองที่ไว้ หางั้นบ่มีหม้องนั่ง มื้อนั้นแน่นคัก ได้ยืนเบิ่ง อ่า ได้ยืนเบิ่งคือบ่มีหม้องเข้า เข้าไปฮอดลูกสาวบ่ได้เลย แน่นคักจ้า ถ้าไผได้เบิ่งเนาะ ช่วงไอ้ตะไลลานบุญบั้งไฟไอ้อยู่กุดหว้า กาฬสินธุ์ ผู้ใดได้เบิ่งนั่นล่ะจ้า เออ ก็เลยภาคอีสานเนี่ยก็เห็นที่บึงกาฬมื้อนี้ เออ พ่อๆแม่ๆพี่น้องก็เอาสาดเอาเสื่อไปปูท่าเนาะพี่ว่าว่าเนาะเบิ่งเออเห็นแล้วก็โอ๊ย
ใช่ค่ะ
อยาก
แบบอยากไปนั่งดูเล
เออเอออยากไปนั่งดูนำเลยเนาะ
ย
เออ เป็นตาม่วนเนาะ แต่พ่อๆแม่ เอฟ ซี ก็ได้ โอ๊ย
รีบไปจองกันเลยนะคะ ไม่งั้นไม่มีที่นั่งนะ
เออ ใช่บ่แม่นเต็มแล้วบ่จ้าตอนนี้ ฟ้าวไปเด้อ ไปม่วนกัน ม่วนซื่นโฮแซวกันปีละเทื่อเด้องาน อ่า ออกพรรษาบึงกาฬเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ก็เป็นของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมากัน กับพี่น้องก็ไปฟ้อนไปรำกันสอดแจ้งไปเลยเด้อจ้าเด้อ อ่า คลิปนี้ ขอส่งกำลังใจให้พี่อุ๋งอิ๋งคนสวยของน้องวาวาที่เป็นไอดอลของไอ้น้องวาวาเด้อจ้าเด้อ ขอให้ปังปังหมันหมานเด้อลูกสาวเด้อ แล้วก็คลิปนี้ครูแอน
วาวา
ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อจ้า ฝากเป็นกำลังใจช่วยกดไล
กดแชร์
ค์
กด subscribe และกดติดตามช่องพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบา
ค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ย
ขอบคุณที่รับชมเราจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมไปเบิ้งด้วยนะคะ
ไปเบิ่งหมอลำกันหลายๆเด้อมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อ ชาวบึงกาฬบักหลาครับ บักหลาครับทั้งหลายเด้อจ้า